สวัสดีค่ะ วันนี้ จะพามารับชมหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะมารับชม มาฟังคำเตือนของทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทาง เพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองคอยแนะนำนะคะ วันนี้หวยลาวพัฒนาสายด่วนนะคะ สายด่วน สายด่วน ประจำวันศุกร์ที่ 12 เดือน 11 2564 นะคะ วันนี้ ให้เด่น 2 นะคะ วิ่ง 1 7 ไปกลับนะคะ ไปกลับนะคะ 2 นี้จะให้ 2 1 2 3 2 5 2 8 นะคะ ส่วน 1 นี้นะคะ 1 นี้จะให้ 1 3 1 4 1 7 1 8 นะคะ ส่วน 7 นะคะ วิ่ง 7 ก็จะให้ 7 2 7 4 7 6 7 8 นะคะ สำหรับเบิ้ลนะคะ ก็จะให้ 2 2 7 7 8 8 9 9 นะคะ สำหรับ 3 ตัวนะคะ ก็จะให้ 2 1 7 7 2 2 2 2 8 นะคะ ถ้า FC ชอบ ก็ตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชม มีแต่ความโชคดีนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดเลิฟ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้แก่ทางช่องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ